ค่ะเมื่อกี้เน็ตมันหลุดนะคะทุกคน อ่ะ เราก็เลยเออตามต่อไปเลยนะคะ อ่ะถ้าทุกคนแบบ ว่ามิวไม่ได้ดูตอนที่เน็ตมันหลุดนะคะก็ ไม่เป็นไรนะคะเพราะยังไม่ได้ลงเลยเนาะ ได้อยู่เด้อ อ่ะแต่งหน้าไม่เก่งนะคะแต่ก็ ก็น่าอยู่ประมาณนึงนะ อ่ะรอยจ้ะ แต่งหน้าได้ชั่วโมงหนึ่งนะคะ อ่ะคอมันก็จะรอยรอยนิดนึง นี่ ลองพื้นได้จ้ะ ได้แล้ว นี่รองพื้นจะเป็นประมาณนี้จ้ะ เสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็จะมาลงรองพื้นตัวนี้ค่ะ เราก็จะลงแบบ ข้างๆตรงแบบ ท้ายทอยตรงนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวมันแสงมันในนั้นอะ เป็นผมนะทุกคน โอเคทาไปเลยจ้าขอบขอบมัน เล็บดำเนาะเออ เมื่อวาน ไปทำสวนมาจ้ะ รอยแล้วหนึ่ง แล้วก็เราก็จะมาทา อันนี้กันนะคะทุกคน แต่เขาไม่มีที่วางนะคะเราก็เลย ต้องรื้อนะคะ แบบนึงนะคะทุกคน ได้แล้วจ้าทุกคน ทารองพื้นไปเรียบร้อยจ้า ทุกคนอาจจะดูแบบเออในกล้องพี่พี่ ไม่สวยอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เราแต่งเล่นๆนะคะทุกคน ก็พี่ยังเล็กอยู่นะคะ ยังอยู่สิบเอ็ดขวบนะคะ ทานี้ต่อจ้าทุกคน ตรงนี้เราก็จะทาแบบ ตรงจมูกนะคะ อุ้ยมันย้อยออกมาล่ะ มันย้อยออกมาค่ะทุกคน นี่เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะเราก็จะ ทากันจ้า มันจะเป็นเหมือนครีมนะคะ แบบนึงนะคะทุกคน ได้แล้วนะคะทุกคนประมาณนี้เลย ไม่ต้องดูคอนะคะทุกคน ดูแต่หน้าเราก็พอ ปัดขนตากันก่อนจ้าพ่อ ได้ไหม นี่จะทาตัวนี้เลย ดีแบบมากแม่ นี่ทุกคนเราจะใช้เป็นสีนี้นะคะ แต้มๆลงไป เบง เดี๋ยวนึงนะคะทุกคน อีปิ้งมาแล้วนะคะหนึ่งกรูป แม่ <laughs> แต่งหน้าเล่นๆนะคะทุกคนแต่งหน้าไม่เป็นนะคะที่จริง ลิปจ้ะลิปสถูก ความ support คือ ต้องมีนะคะทุกคน support ของเรา แต่งเล่นๆเราแต่งไม่เป็น หืม หนูอ่านวิดีโออยู่จ้า อันนี้เป็นเบอร์เก้านะคะ เบอร์ เก้าจ้า <laughs> อันนี้คือแบบ เวอร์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  ปังไม่ปังดูเอาจ้ะ ลิปเซเว่น เซเว่น
ไอ้ได้มันโทรมาบอกว่า ให้บิวมันเอา พาหมูกระทะมันไปให้เหมือนกัน
แบบ ถ้ามันปัง เราก็จะปังค่ะ
ก็เลยนึกว่าพี่เอหยุดได้เลยนะ
ปังไม่ปังดูเอาทุกคน พูดใครไม่รู้ เหมือนลิงไปก่อนแล้วหนึ่ง เราแต่งบนตัวตลกให้ดูนะคะวันนี้ นี่ตาหมูแดงไม่แดงกะอดูอาจ้ะ เออตรงนี้หน่อยถ้าตรงนี้ไม่แดงแบบ เออมันไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะเชื้อไทยของเราก็ต้องแบบอืม มันต้องได้มันต้องปังมันต้องบูริเย่ เออเห็นไหมทุกคนปูริเย่แล้วจ้าทุกคนอย่าลืมสั่งซื้อลิปนะคะลิปโรเวอร์นะบอกมันได้เลยค่ะ บอกมาได้นะคะคนตา บอกมาได้เลยนี่ค่ะ บอกว่ากันน้ำไหมไปค่ะเดี๋ยวไปล้างให้ดูนะคะถ้าล้างไม่ได้ก็ เออวันนี้คือจบนะคะจบเลย เบ้ง เบ้ง <laughs> ทุกคนผมปิ๊กตกใจเบ้ง เบ้ง มันไม่รู้นะคะทุกคนหรอว่าใคร นี่ค่ะแม่เรานะคะทุกคน
เออเจ๊ไม่เอาอร่อยเออตัวอะไร
โดนด่าไปหนึ่ง อ่าเราจะมาล้างกันนะคะทุกคน ว่ามันจะล้างได้หรือไม่นะคะทุกคน กับสบู่ตัวนี้เลยนะคะ อ่ามา อืมทำท่านะว่าล้างไม่ออกค่ะทุกคน ก็อยู่วันนี้แหละค่ะวันนี้ อืม ออกแล้วค่ะ ออกแล้วเลยค่ะตรงนี้บอกว่า ขัดก็เหมือนกับว่า เหมือน ยังมีอยู่เลยค่ะสักนิดก่อนเรา เออสักนิดก่อนเรา อย่าว่า มันออกแล้วออกเลยนะมันสักนิดก่อนแล้วค่ะ อืม ที่ริบปากคือออกแล้วค่ะ แหวะ ไปทุกคน ไปทูตจนข้างนอกว่าแล้วค่ะทุกคน มาเลยค่ะเออพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะขอไปขัดก่อนค่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวมานะคะดู ดูอันนี้เล่นไปก่อนนะคะ ดูไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมาจ้า